โอ้ยน้ำท่วมมึงนะ
ไปได้เปล่าพี่พล วันไหนไปวันไหนไม่ไปมาไป
ไม่ได้ท่วมหรอกมันท่วมแค่บาง
ท่วม
วันนี้
จุดมั้ง
ไอ้นี่รถใครวะเนี่ยเราได้จอดอะ ที่จอดเราเนี่ย
อันนี้เขาเจาะบ่อบาดาล
บ่อบาดาล
น้ำท่วมน้ำท่วม
ไหนที่จะจ้าอยู่ไหนวะ
ตรง
เขามีเป็นสิบไร่เลยจะจ้า
เออเขามีแต่น้องไม่รู้อยู่ตรงไหน
สิบไร่เลย
แล้วเขาจะปลูกอะไรพล
ก็ให้คนเช่า โอ้ยน้องแถวนี้น้ำเยอะว่ะ
อันนี้เขามีสระน้ำนี่ใช่ไหมเนี่ย
นา
นาเหรอ นึกว่าเป็นสระน้
กระดุมกระดำ
ำมีหมู่บ้านเลยนะ
เออ
เนี่ยจริงๆหลังกระทัดรัดแค่เนี้ย
นี่พี่เจ้าหลังขนาดนี้เนาะ
ไหน
นี่ไง ล้านกว่าบาท
เออเนี่ยหลังขนาดเนี้ย
โอ้ยน้ำเยอะน้องนา อิฐแดงหรืออิฐแดงใหญ่ หมู่บ้านทำยังไงว่าหลัง สองล้านที่ด้วยอะไรด้วยสองสองสามล้าน
อันนี้หอใครอันนี้หอที่เรามองมาจากนาใช่ปะอุ้ยมันก็พอมาแบบนี้มันใกล้นิดเดียวเองนะ
เฮ้ยเฮ้ยเราเราเราเลยซอยวันนะเฮ้ย
อะไร
ถูเอ้ย
อันนี้มันไปนี่แล้วรถหลังมีป่ะ
บ้าน
แล้วไปไหนนะ
น้องเนอะ
พี่ชายดูกล้องดิจ๊ะ
พี่พลต่อต่อนั้นไปไหน ต่อต่อนั้นไปไหนพี่พล
เลยซอยซะแล้ว
โอ้
อันนั้นไปเรียกครับ
เราก็นึกว่ารู้
จะพาน้องนาไป
นี่ล่ะ
เออ
อุ้ยรูเล็กเนาะซอยเล็กเนาะ
ซอยเล็กก็ดิ รถเลี้ยวจับกันไม่ได้อะ
เออ รถใหญ่วิ่งยากอะนี่
ใช่รถใจวิ่งไม่ได้
บ้านเขามีแก้วมังกรเพียบเลย
หลบมันยังไม่พ้นเนี่ย
เออ ซอยเล็กอะแล้วก็ขยายไม่ได้แล้ว
บอกสอท่อมา มาทำถนนน่ะ
นึกว่าพี่ชายจะวิ่งผ่านตรงนั้นน้องจะถามซะหน่อยว่าคือแบบน้องอยากรู้ว่า คนที่เขาเป็นมีตำแหน่งอ่ะ
หมู่บ้านคันทรีวิลเลจ
คันที่วิว
เขารู้สึกอะไรป่ะไม่รู้เนอะไอ้ทางที่มันมีทางแล้วมันมีเสาไฟอยู่ตรงกลางพี่เปิ้ลเห็นนะ
คน ที่ไหน
ก่อนถึงสะพานที่สะพานอ่ะก่อนถึงหัวโค้งหักศอกตรงสะพานอ่ะ
นี่ก็บ้านพี่สำราญ
บ้านใครฮะ
ไหน
นี่ก็บ้านพี่สำราญ
อ๋อบ้านพี่สำราญ
เออ
อ๋อที่เขาเลิก
อ๋ออันนี้มันถึงแล้วเหรอ
โอ้ย
เขาเลิกโอ
โอ้ย้
น้ำ
้ดูน้ำน้ำดำปีเลยอะ
โอ้ยน่ากลัวว่าพี่ชาย พี่ชายมันสะพานมันใช้งานได้จริงป่ะ
โอ้ยน้ำดำปีเลยเนี่ยคลองเขาแบบ
โอ้ยน้ำดำปีเลย
โอ้ยน่ากลัวว่ะ
โอ้ยแล้วมันเลี้ยวเลี้ยวได้เปล่าเนี่ยพ่น
เขาทำโอ้ยมันเลี้ยวโคตรยากเลย
โอ้ยน่ากลัวว่ะ
พี่พลดูดีๆสะพานมันใช้การได้ป่ะ
ได้
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว โอ้ยดูน้ำดำปีน้ำดำปี
นะนะถ่าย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 งี้ถ่ายงี้นะ
มาถ่ายน้ำนี่
เออ
อ๋อนั่นแหละ
อันนี้อันนี้ที่เป็นวัดนี่ใช่ไหม
นี่
อ๋อนี่จากบ้านพี่สำราญที่เขาพูด
ดังนั้นมันเป็นวัดเนี่ยเหรอ
นะอันนี้น่าจะเป็นของพี่ตึงหรือพี่ของพิมรานไม่รู้ เนี่ยวัดเนี่ย วัดมนาจิตตการาม
มันยังดูมันดูไม่เป็นอันนี้เลยนะ
เออ
มันดูไม่เหมือนวัดนะ
ที่ ยังไงเด็ก
นี่ไงเขาสร้างกุฏิไง
น่าจะทำอะไร
ชายดูรถหน้าด้วยนะจ๊ะ
มันไม่ มันไม่ไอเนี้ยเขาเรียกว่ามันไม่ มันไม่ มันไม่เป็นสีหลังคาวัดอะ
วีอาร์ทางหลวง
น้ำเพียบเลย
พิมพ์ลานน่าจะเอาข้างนอกนู่นเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นให้ไปตึง
อ๋อแต่ทางนี้มันไม่ค่อยท่วมเพราะ
แต่ก่อนพี่ลงไปอยู่นู่นเนี่ยบึงเนี่ย วิ่งรถโดยสารเนี่ย ลูกเขยเจ๊จิ๋ม
อุ้ยอันนี้ยังมีที่ว่างที่โถมเพียบเลยนะ ที่ก็โถมไว้นะที่
เออ
น่าเอามันลงเลยมันจะได้ไม่บึบบึบบับบับบับเฮ้ยอันนี้แปลกสวยนะ
ใครมา นี่บ้านน้องปูอยู่นี่หมู่บ้านน้องปู
ใช่ เออเงียบไปเลย เขาหาพี่ไปเขาจะไปประมูลตัดหญ้ามั้งเขาหารถพี่ไปตัดหญ้าบอกพี่ไม่มีรถย้าย แฟนเขาละมั้ง
เออ
เป็นตัดหญ้า อาจจะเป็นลมเนี่ย
อ่ะแล้วเขามีเบอร์พี่ชายได้ไง
ไม่รู้เขาได้เบอร์พี่ไปจากไหนเลยให้เบอร์เปียกเปียกมันรับเอา ไอ้โซลาร์เซลล์วะ
มากับพี่พลต้องมีเส้นทางแปลกๆ
นึกว่านึกว่าพี่ชายจะไปทางนี้จะได้ดูว่าอันไหนที่ใครที่ใครที่ใคร
เนี่ยเหรอเนี่ยนะเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
เอาเกือบไปเมื่อกี้
เปิดสักใกล้ใช่ โอ้ยขยะเพียบเลย ขยะเพียบเลยเนอะแก้ไม่ได้เนี่ยปัญหาแบบนี้นะ ใช่ไหม เนี่ยดูคนก็เอาขยะมาทิ้งไป
มัน มันมันเป็นที่นิสัยคนนะ ไอ้คันเมื่อกี้ก็มาทิ้งนี้เปล่า
ขยะ อ่ะแล้วมันจะวิ่งมัน มันมันวิ่งไปนู่นนี่
เขาเขียนว่าปรับสองพันนะ
มันวิ่งไปนู่นเนี่ยพี่ชายมันได้วิ่ง
อ้าวมะพร้าวก็มีเพียบเลยโอ้ยน้องไปได้ปะเนี่ย
ไม่ได้เอาได้สิ
นี่ไงเดี๋ยวนี่
นี่เดี๋ยวนี้
เนี่ยที่เจสี ใช่ป่ะเนาะ
ใช่จะไม่จะดูว่า จะดูว่าตรงไหนที่ใครจะได้ไม่ต้องจินตนาการ
ตรงนี้ที่จะเสีย
อันนี้ที่เจ็ดสี
ปลูกกล้วยถมไหมเนี่ยนะ
อะไรนะ
ที่ก็ถมไหมเนี่ยนะ
เออ
ทั้งหมดเลยเนี่ยหรอ
ใช่แค่ตรงนี้เองเนี่ยเนี่ยแค่แค่เหลี่ยมตรงนี้นะที่
เนี่ยมันก็นี่แค่นี้ละมั้ง
เอาแล้วข้างนอกอ่ะแล้วข้างนอกอ่ะ
ข้างนอกไหนก็ตรงปากกล้วยเฉยๆอ่ะ
ตั้งแต่ทางอะเนี่ยพี่พล
แบบ ก็ตั้งแต่ทางมาจนถึงปากกล้วยแล้วปากกล้วยเนี่ย
ตั้งแต่ติดทางอะเนี่ย โอ้ โหทาง
ก็สามไร่มั้ง
ไม่ใช่แล้วทางแบบนี้
เออเนี่ยประมาณนั้นนะพี่ชายนะเขาเรียกว่า
พี่พลนี่ต้นอะไรนี่ต้นอะไรต้นของเขาจะกิ่งใช่ไหม
จามจุลี
วิ่งได้ไหมพี่ชาย
ทาง เฮ้ยทางตรงนี้ต้องทำแล้วนะเนี่ยเนาะ
เตรียม
ทางตรงนี้ต้องทำเลยเนาะ
มันยังติดอะไรอยู่มั้งไอ้ไอ้นี่เหล็กบอกไอ้ไอ้นี่เชษบอก
เชษหมายถึงว่าพี่
สอทอเชษมันติดใครอยู่ไม่รู้ก็คุยกับไอ้สอทออ่านอยู่
พี่เชษอะ
บ้านนี้ก็สวยเนี่ยพ่นปลูกบ้านให้ปลูกแบบเนี้ยพ่น
เออเนี่ยเนี่ยปลูกเออปลูกให้มันสูงไปเงี้ยพี่ชาย
เนี่ย ให้ปลูกเนี้ยพี่พล เนี่ยปลูกบ้านให้ทำสูงแบบเนี้ยพ่น
เออเออเนี่ยอย่างนี้
ก็ต้องกลับไปอยู่ที่เดิมมาดิ
ไม่ใช่กลับไปอยู่ที่เดิม แต่ว่าไม่ใช่อยู่เฉยๆให้ปลูก
เฮ้ยไม่ใช่ไม่หมายถึงว่า
ไปกับพื้นน่ะ
หมายถึงว่าตรงพี่ชายปลูกตรงไหนก็แล้วแต่ให้มันยกระดับขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ย
ทางนี้ประมาณสี่ล้านสามล้าน
จริงเหรอ
จริง
อืม
เส้นนี้เป็นเส้นที่ ยังไม่ได้รับการดูแล
ตอนแรกพี่ก็จะก่อกำแพงหินตรงเนี้ยแล้วข้างล่างอ่ะ แล้วก็ปลูกบ้านข้างบนมันต้องย้ายที่ถมอีกโอ้โหตาย
โอ้ควายเผือกเพียบเลย
ถมแต่ที่ที่อย่างงี้
ไม่ก็อัน ไม่หมายถึงว่าแต่ถ้าเกิดพี่ชายจะปลูกตรงนั้นน้องว่ามันก็ปลูกได้
โอ้ น้ำท่วม แสดงว่าในนาโอ้น้ำเต็มเลยพี่พล มันอยู่เพราะมันอยู่กับนาหรือเปล่า
โอ้ ตาย แล้วรถพี่ชายลุยได้ไหมอะจ๊ะ
ตายตายตาย
ได้
น้ำเพียบเลย นี่อยู่ในความดูแลของท่านประธานไหมตรงเนี้ย
ไม่ใช่อ่ะในชุมชนของลุงคุย
อ๋อเหรอ มันเป็นที่นาแล้วมั้งนะตรงเนี้ยนะน้ำก็เลยท่วม
เออ
ฝั่งนี้เขาไม่ท่วมปะ
ที่ตัด
ไม่แต่ไม่รู้ว่าที่ที่เจ๊สาวเขาอยู่ตรงไหนเป็นตรงไหนไม่รู้แต่ว่าไม่รู้หรอก้
ฝั่งนี้ที่เขาเลี้ยงสัตว์เขาไม่ท่วม โอ
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะ
อ้าว
อ้าว
นี่ว่าพี่ชายรู้
ฝั่งนี้เขาน้ำไม่ท่วมนะฝั่งนี้น้ำที่เป็นที่นาหมู่บ้านจัดสรรน้ำท่วมไหมเนี่ย
ก็ตรงนี้ก็เป็นที่นาเลยไม่ได้โถมนี่ก็โถมแล้ว วันนี้ที่ใครวันนี้เพียบเลยนะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เลี้ยงวัว
เลี้ยงสัตว์
เลี้ยงสัตว์
เนี่ยเนี่ยเอ๊ะยังไม่ถึงว่าที่ ตกลงมันใช่ไหมวะแล้วทำไมยังไม่ถึงที่พวกเจตีเหรอวะที่เจ
เลยมาแล้วสิ
ติดไหน
ตีติ่งอะ
ก็เลยมาแล้วสิ
ที่มีสระบัว
ยังไม่ถึง
เอายังไม่ถึง
จะต่อยก็เช่าอยู่เหรอ
เออ
ซ้ายมือนี่
ข้างหน้านี่ไง
ขวามือ
ซ้ายมือ
ขวามือ
นะยิงเลยยิงเลยนะยิงเลยนะ
ยิงอะไรอะพวก ปืนอะ
ไล่นก ความข้าวในหมูอ่ะ ปังปึ้งปัง
อ๋อเนี่ยเนี่ยเขาต้องทำ
ดูนกดูนกไอ้
เออ
บินหูดับตับไหมมาแล้ว
อ๋อนกพวกนี้มันกินรวงข้าวอ่ะ
เออ ข้าวก็ไม่ได้มี ยิงกันปังปัง
โอ้นี่ไงทำไอ้นี่แขวนได้ไหม
นี่พี่ พี่ต้องพูด
เออนี่ก็มาที่กินก็ซื้อมาถึงที่ไอ้นี่เนาะ
ใคร
โอ้นี่ทางอย่างเงี้ยมันกว้างดีเนาะ
รุ่นใหม่ก็ทำที่ ร้านตู้เหรอ
เออ
นี่ไงเจนอนี่ไง
เออเออนี่เออแสดงอันนี้ที่เจ๊นอเอ อันนี้เออแสดงว่าที่เจ๊สาวพวกนี้เอออันนี้ที่พี่ติงเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่พี่ติงเนี่ย
ไหน
ที่เจ๊ตีดเนี่ย เนี่ยที่ชายดูเสาไฟเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ที่ตรงอะไรอยู่เนี่ยที่เจ๊ตีด
เนี่ยเหรอ
ที่มีต้นไม้เนี่ยนะ
เออ ใช่ ไม่ใช่อะไร
เนี่ยรั้วเนี่ยนะ
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เจ๊ตีด
นี่ไงในรถเขาเนี่ย
เขาก็มีบ้านอยู่ด้วย
แล้ว อันอันนี้ที่เจ๊ตีดและอันนี้ก็คือที่น่าจะที่พี่เลาะนะ
เออ
เออ
อ่ะแล้วไหนที่เจ๊สาว
ที่เจ๊สาวก็ตรงที่คนชื่อนอแหละเนาะ
เออ
เขาน่าจะรวมกันอยู่
โอ้ที่บดขายได้ไร่เป็นสิบกว่าล้านเนี่ยเหรอ
และที่ตอนนั้นเขา เออจะจะได้รู้ที่คนชื่อนออยู่ไหนกันแม่ จะได้ไม่ต้องจินตนาการแม่นาก็รู้แล้วนะเขาอยู่นี้นะ
อ่ะ
หาบอกจะเกี่ยว
นี่นี่
เออเดี๋ยวจะเกิดเรามีตังค์
อันนี้บริษัทไอ้นี่เขาอยู่ข้างนอกนี่
วันนี้น้ำท่วม
อะไรเงี้ย
บริษัทอะไรวะ
อุ้ยถ้าตอนที่ฝนตกเยอะนี่ก็น้ำท่วมได้เต็มเลยเนาะ
ท่วมไหม แต่น้ำไหลไปจากข้างบนก็มาท่วมนี่แหละ
เออ เต็มเลยน้ำท่วม วิ่งดูน้ำท่วมเผื่อได้เป็น
อันนี้บริษัทอะไรพี่ชาย
ไอ้อะไรที่มันเก็บขยะใน
เอส ที พี เหรอ
เอส ที พี
โอ้โหเขามา
ผมซื้อที่คนชื่อนี่ไง
ชื่ออะไร
ระวังไอ้นี่
โอ้ยแต่ก่อนสนิทกันมากเลยเนี่ย
ชื่อ ชื่อเอีย สนิทกับใคร
เอส ที พี
พวกไอ้หนุ่มกันนั่นน่ะ
เหรอ
เออ
โอ้โห
ไปกินเหล้าอยู่บ้านไอ้หนุ่มเอง
พี่โพน้ำท่วมป่าอยู่ค่ะ
เขาคนโคราชดิ